โอ้ เด็กนะฮะนี่ตัวเล็กๆน้อยๆสวัสดีครับผมอยู่ชั้นไหนครับเนี่ย
ห้าครับ
ป ห้าครับโรงเรียนอะไรครับ ดังๆนี่
ชุมชนนอกอมฤตครับ
ชุมชน
มาบอมฤต
มาบอมฤตโอ้โหอยู่ที่นี่เนาะใช่ไหมนึกว่าระยองนะแค่ชื่อคล้ายๆกันนะ หยอกเล่นหยอกเล่น นี่มาแล้วหลวงตาจะมาแล้วนี่ไม่ต้องกลัวเปียกเลยนะคุณแม่นะโอ้สุดยอดจริงๆโอ้ใส่ผ้ายางอันนี้เขาเรียกผ้ายางหรือเสื้อกันฝนเนี่ย
ผ้ายางเตรียม
เสื้อกันฝนแล้วบอกผ้ายางโอ้โห คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วสวัสดีครับ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามอายุเท่าหลวงตาบุญชื่นเลยหลวงตาบุญชื่นก็เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามเอง เดินยังกับหกสิบเลยเนาะ
เดินเก่งนะ
โอ้เดินอย่างห้าสิบเลยดีกว่า
เดินยัง
คุณแม่เอาอะไรมาถวายหลวงตา
น้ำค่ะ
น้ำอย่างเดียวอ่ะ โอ้โหไม่เอาบ้านพร้อมที่ดินมาถวายด้วย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นคุณแม่นี่โอ้โห มานั่งรอกันอยู่เนี่ยฮะเนี่ยไฟวับวาบอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปนะฮะไปรับหลวงตา และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมครับ แปดนาฬิกาสิบสองนาทีอยู่กันบริเวณบ้านบางแหวน นะครับตำบลปากคลองอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะฮะมาที่วันนี้ไลฟ์กันสองกล้องเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วง และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณ ด้านหน้าเนี่ยเป็นตลาดบางแหวนนะฮะตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร มานี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงมานั่งรอกันอยู่นะฮะเหมือนเดิมแม่ทุกภาคนี่เหมือนกันจริงๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่า ภาคใต้นี่พี่น้องประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธนี่ไม่ได้น้อยกว่าภาคอื่นเลย นะครับ และนี่เราอยู่กันนะครับ Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะฮะ อ่าคุณพี่ผู้หญิงหลบนิดนึงครับหลบนิดนึง นี่นะฮะ โอ้โห บรรยากาศนี่อิ่มบุญยามเช้ากันเลยนะฮะ เนี่ยนั่งดูฮะสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ อ่ายกเลยครับยกเลยนี่วันเกิดด้วยบอกหลวงปู่ด้วยเนาะแม่จำได้เมื่อกี้เขาบอกว่าวันเกิดเขา มาฟ้านี่ครึ้มนะฮะฝนตกเป็นละอองนะฮะมาโชคดีจริงๆไม่ร้อนนะครับเช้านี้แล้วก็ดีมากเลยที่ฝนไม่ตก นะครับเดิมทีแล้วเนี่ยฝนตกนะ แต่และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิว นะครับอยู่กันบริเวณแยก บางแหวนนะฮะ โอ้โหหลายคนจำเสียงผมได้อ้าวขอบคุณมากเลยไม่ต้องจำหน้านะฮะไม่รอ นะครับเพราะว่าเคยประกวดโดมอนแมนแล้วเขาบอกอ้วนไปนะฮะ เอาแต่เสียงพอแล้วกัน นี่พี่นันนะฮะตำนานผู้เฒ่าเฝ้าจีวร หมามากราบเรียนหลวงปู่แล้ว โอ้นี่เด็กน้อยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยลูกเออเอาอ้าปากรอรับบุญเลยนะฮะพี่ไก่ละหารทรายนี่แม่ พี่ไก่หันหน้าเด็กมาหน่อยบ้า สวัสดีครับอ่า อิ่มบุญกันไปเลยเหลือเชื่อนะฮะแล้วนี่สิ่งของต่างๆเนี่ยที่หลายๆคนนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะ เราจะนำมาใส่รถนะฮะรถตู้รถกระบะรถยนต์หกล้อเดี๋ยวก็จะไปจัดลงทางทั้งหมดเลยนะฮะ หลวงตาท่านไม่ได้เอาอะไรไปเลย หวัดดีจ้า โอ้ตกใจทำไมเนี่ยจากหวัดดี แม่กำลังดูลูกกันอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะเจ้าหน้าที่นะครับจิตอาสาหน่วยกู้ภัยนะฮะรวมถึงประชาชนเนี่ยก็มาช่วยกันยกน้ำนะครับ อ่านี่ฮะต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับ